สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมและวันนี้เรามีแบบ Universal Piece นะครับผมซึ่งเป็นแบบฝีมือคนไทยกันอีกแล้วนะครับ คือช่องนี้ชอบโปรโมทแบบคนไทยนะครับ Nemo Shop ร้านบริการรับกด game pass มีทั้ง Anime Ranger Arise Crossover Anime Kingdom และก็มี map ต่างๆอีกมากมายนะครับ สามารถไปใช้บริการที่ Nemo Shop ลิงก์อยู่ใต้ล่างเลย เล่นบ่อยมากไม่ว่าจะเป็น Anime Ranger หรือแบบคล้ายๆคล้ายๆร่างตายนะครับแบบม้านั่นเองในคลิปเก่านะครับ โอเค สำหรับวันนี้เราก็จะมาแนะนำ map นะครับว่า map นี้มีอะไรบ้างนะครับ คือก่อนอื่นเนี่ยเราเข้ามาใช่ไหมครับ เราก็จะมีผลปีศาจ drop อยู่สมแต่ว่าพี่ได้ผลเพชรมานะครับ โอเค แล้วก็นี่ครับผลปีศาจคือ ผลปีศาจในแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ ออกไปทางมีมมากกว่านะครับอย่างผลบอมอย่างเงี้ยผลฮิปโปนะครับผลน้องหมูเด้งนั่นเองนะครับ ผลน้องหมูเด้งโอเค มันมีผลอะไรบ้างมีผลแสงนะครับ แล้วก็ผล King of Curse นะครับ ผลของผล ซูนะใช่ครับซูนะ แล้วก็ทอร์นาโดก็คือผลของโอคารุนนั่นเองครับในดันดันนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็น่าจะเป็นของชงชินอูครับ น่าจะเป็นเบรุนะครับ โอเค และเกิดมานะครับ เราก็จะอยู่ในห้องล็อบบี้แบบนี้เลยนะครับ ขอ save spawn ก่อนแล้วกัน save spawn อยู่ไหนเอ่ยsave spawn point โอเค เดี๋ยวเรา save spawn point ตรงนี้ก่อน ปึ๊บโอเคครับ และก็คือทางซ้ายและทางขวานะครับ ทางซ้ายก็คือ reset stat ครับพี่เพิ่ง reset stat ไปเมื่อกี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่มาแนะนำกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ Melee นะครับ melee ก็คือการ dash นะครับผมจะมี energy มาด้วยก็คือจะต่อยแรงด้วย แล้วก็ เพิ่ม energy ในการ dash นะครับ พี่จะเพิ่มสักประมาณ 100 นะครับ1,000 เลยก็ได้เพราะว่าเราเหลือเยอะๆอยู่แล้ว โอเค อีก 10,000 เดี๋ยวเรามาอัพให้ power นะครับ power ก็คือstamina ที่ไม่ดิเขาเรียกว่าอะไร พลังของผลปีศาจครับ ซึ่งพี่เล่นผลปีศาจพี่ก็จะอัพผลปีศาจเป็นหลักเลย แล้วก็ มี defense นิดนึงครับ แล้วก็ melee มันจะได้แบบ dash ได้นานๆหน่อยนะครับ ดูดิ dash แบบ 50,000นะทุกคน ได้เยอะมากนะครับ โอเค แล้วต่อมานะครับคือ power gacha นะครับ และ power gacha นะครับ ก็จะมีราคาตามนี้เลย มีราคาตั้งแต่ 100 600 แล้วก็ 1,500 นะครับ คือ power gacha เนี่ย มันจะสุ่มคือคล้ายๆผลปีศาจแหละครับ ในคล้ายๆใน Blox Fruits เลย นะครับ โอเค เรามาออกมาข้างนอกแล้ว มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวขอ reset ตัวละครแป๊บนึงนะครับ เออ <laughs> โอเค เลือดเราเต็มแล้ว มาครับ นี่เรามาอยู่ตรงไหน โอเค เหมือนแบบจะไม่หล่นนิดนะครับ โอเค ตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็จะมีระบบตกปลานะครับ ตกปลานี้ขายปลาตรงนี้ แล้วก็ตกปลาตรงนี้เลยนะครับ อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นสไตล์ของบัตรหรือเปล่าครับ Hell King ก็น่าจะเป็นแบบ คล้ายๆแบบ สไตล์ในการใช้หมัดนะครับโอเคเดี๋ยวเราเว้นไว้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู NPC ทีละตัวเลยดีกว่า นี่นะครับตัวนี้คือ Reset Power นะครับ Reset Power ก็คืออย่ามากดนะเพราะไม่งั้นผลปีศาจที่เราได้มามันจะหายนะครับผม โอเคและสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมใช่ไหมว่าไม่รู้ว่าเริ่ม quest ตรงไหนดีนะครับก็คือเราต้องมากดตรงนี้เลยเห็นไหม ตรงที่พี่เมาส์วงอยู่ตรงนี้กดเข้าไปครับมันจะบอกจุดว่าเราควรจะไปเกาะไหนนะครับคือเริ่มต้นมาอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้เลยโอเค และเราไม่ต้องนั่งเรือไปไกลก็ได้นะครับคือเราจะมีจุด teleport ตรงนี้ ใช่ไหมมันจะมีให้เลือกระหว่าง gem และเงินครับ ให้เราเลือกอะไรก็ได้ครับแต่พี่ว่าใช้เงินน่าจะคุ้มสุดครับเพราะว่า gem สามารถเอาไปซื้อผลปีศาจได้นะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดใครแบบอยากสำรวจเกาะจริงๆก็มาตรงหน้าเกาะเลยครับ นี่ตามพี่มาเลย อันนี้คือคนดูพี่เข้ามาเล่นแบบพี่อยู่เอ้ยเข้ามาเล่นเซิร์ฟพี่อยู่นะ เยอะมากเลยนะครับโอเค ตรงนี้นะครับคือจุดซื้อเรือนะครับมันจะมีเรือ2แบบคือเรือแบบ แบบเรือลำใหญ่นะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่พี่นำเป็นเรือลำนี้เลยนะครับ นี่เป็นไงทุกคนอาจจะมองไม่เห็นใช่ไหมอยู่ตรงนู้นครับเห็นไหมอันเล็กๆเลย โอเคเราขึ้นมาเลยครับสมมุติว่าเราจะไปเกาะใหม่ใช่ไหมครับโอเค ขึ้นมาเลย นี่เลยครับ มันก็จะให้เรามาฟาร์มจุดตามจุดนี้ครับแล้วลืมแนะนำระบบ quest นะครับ ระบบ quest เนี่ยมันจะมีให้เราเก็บเพชรด้วยนะครับพี่เป็นไง มีทั้ง ค่าบาร์กี้นะครับ200 gem แล้วก็ อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่ามอนตัวไหนบ้างเพราะพี่ยังไม่ถึงนะครับทอร์นาโดมาม่าคือตัวอะไรเอ่ยพี่ไม่แน่ใจแล้วก็ Red King เนี่ยครับ โอเคมาเรามาถึงเกาะที่เราจะฟาร์มได้แล้วนะครับ ตรงนี้เลยเรามาถึงปุ๊บเราควรจะ save spawn point ไว้ก่อนนะครับ โอเคแต่ว่าแต่ละเกาะเนี่ยมันจะมีสไตล์การต่อสู้ของแต่ละเกาะด้วยนะพี่ไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรบ้างนะครับสมมติพี่ฟาร์มวิวให้ดู เดี๋ยวฟาร์มวิวโชว์ดีกว่าครับเพราะว่าพี่ค่อนข้างที่จะตึงพอสมควร <laughs> ตึงเปี้ยโอเค ขึ้นมาเลยครับ ตอนนี้พี่ใช้ผลเพชรอยู่พี่ก็ ตีไปเลยอ้าว ตีไม่โดนเอาใหม่นี่ไงตีไปเลย นะครับ แล้วก็คือผลปีศาจนี่พี่ก็เพิ่งได้มาเหมือนกันครับกดตีสิโอเค มันใช้ยากอยู่ผลนี้ ใช้ยากมากอุ้ยแต่ damage แรงมากครับ damage แรงมาก damage พุ่งไปแบบอุ้ย300,000เลย มาดิ มาครับ แต่พี่จะโชว์ให้ดูนะครับว่า แบบนี้มันฟาร์มเวลง่ายแค่ไหนนะครับคือพี่ฟาร์มแค่45นาทีนะครับสำหรับคนที่ดูไลฟ์พี่อยู่เมื่อวานนะครับ ไม่ใช่เมื่อวานหรอกก็วันนี้แหละครับตอน4ทุ่มนะครับเอ้ยตอน2ทุ่มนะครับโอเค ตีเลย นี่ครับคือ เวล up แบบ โอ้โห เยอะมากนะครับ แล้วพี่ก็จะมาอัพ defense ต่อแล้วกัน นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูก่อนกันก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ให้ดู game pass ก่อนดีกว่ามา game pass มีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็มีระบบ เฮ้ย มีได้ผลนี่ผลแสนด้วยนะครับทุกคน เติมแค่ 99 Robux ลดจาก 299 นะครับ แล้วก็ โอ้โห 4,900 399 ได้ดาบทรงจินอูด้วยนะครับ พี่ว่าคุ้มนะสำหรับคนที่อยากเติม คนที่มีตังก็เติมได้นะครับสำหรับพี่ก็โบเบครับไม่มีตังค์ อุ้ยมีดาบโยรุ ไม่ใช่โยรุเขาเรียกว่าดาบ Dark Blade นะครับ ไม่ใช่ดาบโยรุเฮ้ยมีดาบคิริโตะด้วยเหรอ ดาบโซนจินอูก็มานะครับ อันนี้น่าจะเป็นดาบของ โทจิไหมชื่ออะไรนะ โทจิ น่าจะโทจิหรือเปล่า ใช่ไหม แล้วก็ drop lucky นะครับ แล้วก็ EP คูณ2พี่ว่า game pass นี้น่าสนใจครับ ค่อนข้างแพงพอสมควรแต่ว่าก็น่าสนใจ โอเค เดี๋ยวเราลองดูระบบมีระบบแปลลายด้วยนะครับ แต่พี่ไม่แน่ใจว่าต้องเพิ่มยังไงรู้สึกว่าต้องพิมพ์ชื่อเพื่อนไปด้วยนะครับปุ๊บปุ๊บเราก็จะ ally กันนะครับ ถ้าเกิดมีระบบกิลในอนาคตก็น่าสนใจอยู่ครับแบบนี้ พี่บอกเลยว่า จะอาจจะ สำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะครับโค้ดอยู่ใต้ description เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูระบบก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างก็ PVP ก็เปิดไว้หรือปิดไว้ก็ได้ครับ แต่พี่ว่าพี่ปิดไว้ดีกว่าเวทเอาโอเคปิดไม่ได้ คือต้องรอระยะเวลานะครับ อันนี้มีอะไรเอ่ย อ๋อ คือมันจะเป็น บอกว่าแต่ละเกาะ mark ตำแหน่งครับ เป็นระบบ mark ตำแหน่งนะครับว่า เกาะไหนจะอยู่ตรงไหนบ้างแบบสมมติว่า เราอยากแบบ รับ quest เราติ๊กตรงนี้ โอเคเดี๋ยวดูหน่อยว่าเป็นไง อ๋อ มันจะบอกจุดนี้เลย โอเค ถือว่าอันนี้พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับ มา มีอะไรกันบ้าง รู้สึกว่าเกาะสุดท้ายมันจะเป็นเกาะอะไร อ๋อ เกาะของ Solo Leveling นะครับ พี่เคยลองไปห้าวไปตีในไลฟ์รอบหนึ่งอยู่พี่ตายเลยนะครับ อันนี้ก็ มีระบบหลายอย่างครับ ลองมาเล่นดูกันได้นะครับ เฮ้ย เหมือนจะมีระบบ trade ด้วยหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าระบบ trade ยังกดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าพี่ก็ยังไม่ได้สำรวจในไลฟ์เหมือนกัน เพราะว่ามัวแต่ไลฟ์นะครับ มัวแต่เล่นฟาร์มเวลนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวพี่พาไปดูเกาะ Solo Leveling ดีกว่าครับ รู้สึกว่าเกาะ Solo Leveling เนี่ยมันจะมี อะไรแบบน่าสนใจอยู่เดี๋ยวพี่พาไปดูครับ ไม่แน่ใจนะว่ามันมีอะไรบ้าง สำหรับใครที่เล่นเล่นไปก่อน เล่นไปตอนที่พี่ลงคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากมาบอกกันด้วยนะครับ โอเค เราไปดูเกาะ Solo Leveling กันดีกว่าครับ ไป โอเค เรามาถึงแล้ว นะครับเอา save point ก่อน โอเค เดี๋ยวพี่ ดูก่อนว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะ มี soul ขาย เหมือนเจ้าวิญญาณมาแลกนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ในไลฟ์พี่ก็เดินมาเช็คอยู่เหมือนกัน ค่อนข้างใช้ของเยอะเหมือนกันนะ เลโซพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหาจากไหนนะครับใช้ 2,000 gem แล้วก็5จอยสติ๊กเหรอ นี่คืออะไรเอ่ยโอเคครับ ถือว่าแบบนี้ก็น่าสนใจครับเป็นแบบฝีมือคนไทยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบายครับคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่ครับ